เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ Blue Bird สิบเค ราคา หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะ แถมสายไฟยาว ห้า เมตรนะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นตัวที่รองรับไฟตกต่ำสุดนะคะ ได้ถึง ร้อยสามสิบ โวลต์ ไฟเกินนะคะ ได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะ ควรที่จะต้องมีนะคะ เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ หรือเรียกว่า stabilizer drgreen นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่หม้อแปลงขดลวดเต็ม ระบายความร้อนแบบธรรมชาตินะคะ จะมีเบรกเกอร์นะคะที่เป็น stabilizer แล้วก็มีเบรกเกอร์บายพาสอยู่ในตัวด้วยนะคะ ในเรื่องการติดตั้งเนี่ยติดตั้งง่ายมากนะคะ เพราะว่าจะมีสายไฟแถมไปให้ด้วยนะคะ ก็คือไปถึงเนี่ยต่อไฟเข้าต่อไฟออกก็คือมีตัวที่เขาเขียนไว้ให้แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยติดตั้งง่ายมากเลยนะคะ เหมาะมากนะคะสำหรับใครที่ตอนนี้เนี่ยบ้านอยู่ปลายสายลากสายไกลเดินสายไกลนะคะ ก็มาใช้เครื่องกันไฟตกแก้ไฟตก สิบเค Blue Bird drgreen ได้เลยค่ะ